เดือนสามออกไม่สามคำ ได้มายามละสาวบ้านผู้ไทย
อ๋อแล้วแต่ครับคืนก็คืน วิดีโอไอ้นี่เดี๋ยวสิไปตัดลง
มาคำคูณขวัญเขาเป็นฮีตของเก่าละของเผ่าผู้ไทย สาวบ้านวัฒนธรรมใหม่
คือบ่คือบ่
หักษาไว้ประเพณีอันดีงาม สาวเอ้ยมีสู่แล้วบ่ อายอยากขอเคียงคู่สามวัย
ถ่ายได้ตรงมึงว่า
มาปลูกพริกหน้าแรงผู้สาวแก้มแดงโอ้ยน้องจงเห็นใจ โปรดสงสารไอ้บ่าวบ้านไกล ผู้ที่ไม้มาเป็นเคยแม่นาง โอ
อะไรครับ
้เอ
ไปเลยครับไปเลยเดี๋ยวผมถ่ายเอาดอก
โอเดสาวผู้ไทยโอเดสาวผู้ไทย แห่งเอ๋ยสาวผู้ไทยนั่นได้น้องให้นางอดนอสาจำไว้กินเกลือต่างลาบไก่
แสงเพียบเลย
ผู้งามเอ๋ย ลอยเอ้ยป่าขวใหญ่มาหอดแล้วป่าขวใหญ่มาหอดแล้วจังวางทิมนั้นห่อเกลือจังวางทิมนั้นห่อเกลือ ได้เด้อได้เด้อ ลอยเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้น้องให้นางอดนอสาเลียงเอาควายโซไว้ทาหา ผู้งามเอ้ย ลอยเอ้ยบัดเถื่อหามาหอดแล้วบัดว่าหามาหอดแล้วจังวางที่ไม่หากินจังวางอายหากิน ได้เด้อ ได้เด้อ